ครับ วันนี้ก็เข้าสวนนะครับ เอ่อ มาตัดทุเรียนครับ
เนี่ยเพิ่นเพิ่นจองรุ่นนี้ไว้เนี่ยเนี่ยที่เป็นรุ่นเนี่ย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 แก เนี่ยแกมาแล้วเนี่ย อันนี้แกแต่ว่าหมายถึงรอเต็มที่ก่อนเนี่ยเต็มที่คือว่า จะเอาได้เนี่ย มันรุ่นในกันเนี่ย ที่ว่าเอาเหล่าท่าได้ เอามาง่ายๆแต่ว่ายังไง
เดี๋ยวเด้อเออปล่อยเลย
ไป อ่ะ
อืมครับ ทุเรียนทุเรียน จับดีๆนะครับ
เออ อย่าง
อันนี้ก็เป็น ช่างนะครับที่ว่า ผม อยู่ในคลิปก่อนหน้านะครับที่ว่า ไปเหมาทำไอ้ขนำด้วยกันนะครับ นี่แหละครับนายช่างของเรา ทำเป็นทุกอย่างครับ
ขาดทุนวะ ไม่มีกระสอบไปถึงเนี่ยมันโทรแล้ว
อืมครับ นี่ก็เป็นทั้งคนดูแลสวน ให้ยาพ่นยานะครับ ใส่ปุ๋ย รดน้ำ อยู่ตรงนี้หมดครับ
หนักเว้ย
โอ้เสียงหมาแย่งกระดูกกันบ้างเนี่ย <laughs>
งานแต่งข้างบ้าน
ฟาดลูกนี่ไหม
หนัก ขึ้นนะ ฝนตกด้วยทั้งคืนทั้งวันลื่นนี่
<laughs> เหยียบดีๆด้วยเว้ย
เอายัง
โอ้ยเดี๋ยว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 
เออมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเจ็บมันเจ็บอะไรหรอกเดี๋ยวเบอร์ มันขวมเป็นแค่นี้
เมื่อกี้จับไม่ได้ครับมันสั้นไป ลงมาอีกคันคันนึง
อุ้ย
เออหมดเลย
เออ
โอ้ย
สองลูกเล็ก
มันใหญ่มากครับ
เอาไว้มันแก่ไอ้ต้นจริงๆ หนึ่งเอา ลูกเดียวอันนี้สองลูก เดี๋ยวสามลูกนี่ว่าแก
นี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมึงลูกนี้ลูกนี้จะมาแก มันออกหลังมึง ลูกน้อยมึง มันหนาแก เกิดแกเอาอีกลูกนึง มันไว้กินเนาะ ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีหรอกเขียว
เขียวก็เอาไว้ก่อน
เขียวขึ้นลูกนั่นแหละ ลองเมื่อคืน บอกสีน้ำตาล เนี่ย กลางเดือน เดี๋ยวแต่ไหนนี่อีนั่นมาเดี๋ยวแขวนไว้ถึงหมอนท้องมันแขวนไว้ได้ เดี๋ยวแขวนไว้ให้มันกินทุกลูก ถือมากกลางๆสิ้นเดือนบ่เดี๋ยวแขวนไว้หรอกสองลูก ลูกไหนแขวนไว้ ลูกแขวนไว้ได้
อันนี้ลูกเล็กนะครับเก็บไว้ให้เด็กกินนะครับ ตะเปาะตะเปะ
ลูกนั้นลูกนั่นน่ะเอาไว้กลางเดือนได้เอ้ยลูกนั้นเราเอาไว้แขวนไว้ที่เดือนไปกินเอา อันนั้นอันนั้นมันซื้อ เหลือหนึ่งสองสาม ห้าลูก
<laughs> มีเขาจองไว้ลูกหนึ่งครับ
อืมเอาได้แล้วเนี่ย
เขามาขอซื้อ เขาอยากกินเขามาขอซื้อ
อันนี้ไม่ใช่รูอะไรนะครับดูนะไม่ใช่หนอนนะ รูหนามมันชนกัน
ให้ช่างเกียงยกใหม่ดิ
นี่
สองมือ
อืม
โอ้โหดูครับดูลูกใหญ่มากครับ
ลูกนี้ก็สี่โลกว่าสี่โลนะ
สุดยอดเลย
นะไปลงนี่ เดี๋ยวมาเอาอีกสอง
นะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาทุเรียนออกไป เก็บแล้วครับ ออกไปไว้ที่รถ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม คลิปให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ อยู่ในป่าอยู่ในเขาจริงๆครับ